ตัดขนเท้าน้องหมา ที่บอกว่ายากลองดูคลิปนี้ แล้วท่านจะเห็นว่ามันจะไม่ยากอีกต่อไป เพียงแค่คุณถือแบตตาเลี่ยนขึ้นมา แล้วกดเปิดเครื่อง เพื่อการใช้งาน นำน้องสุนัขของท่านที่พร้อมจะตัดขนเท้ามาอยู่ในท่าที่น้องสบายที่สุดพร้อมกับไถไถแบตตาเลี่ยนไปตามพื้นที่ที่คุณต้องการเพื่อตัดขนเท้าที่พื้นเท้าของน้องหมาเริ่มจากเท้าด้านหน้าหนึ่งข้าง และเท้าด้านหน้าอีกหนึ่งข้าง เมื่อเท้าด้านหน้าเสร็จทั้งสองข้าง ก็ทำการเปลี่ยนไปไถๆที่เท้าด้านหลังเริ่มจากหนึ่งข้างเสร็จแล้วก็ต่อด้วยเท้าหลังอีกหนึ่งข้างเมื่อเสร็จเรียบร้อยทั้งสี่ข้างแล้ว ก็ควรปัดกวาดเช็ดถูดูดฝุ่นและเศษขนน้องหมาที่ตัดออกมาให้เรียบร้อยเพราะถ้าปล่อยไว้นานภรรยาหรือสามีของคุณจะด่าเอาทั้งนี้เหตุผลประกอบคือการตัดขนเท้าที่พื้นเท้าของน้องหมานอกจากจะทำให้น้องหมาสวยงามแล้วน้องหมาของคุณจะได้มีพื้นเท้าที่สะอาดสะอ้านพร้อมทั้งยังช่วยให้น้องหมาไม่ลื่นในการวิ่งบนพื้นที่มีลักษณะมันวาว ไวต่อการลื่นหรือหกล้มโดยเฉพาะน้องหมาที่เลี้ยงภายในบ้านหรือน้องหมาขนยาวทุกๆสายพันธุ์ ขอบคุณที่เข้ามาดูเราแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป